ใส่ใจเรื่องโลกร้อนเริ่มได้จากตัวเอง ปลูกฝังได้จากที่บ้าน กิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของคนเรานั้นล้วนเป็นสาเหตุของโลกร้อนได้แทบจะทุกกิจกรรม นั่นหมายความว่าแค่เราลืมตาดูโลกในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เราก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นตอที่ทำให้โลกร้อนขึ้นทุกวันทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งแบบที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว หลักๆก็คือการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินำมาใช้ประโยชน์ การทำลายสิ่งแวดล้อม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากหลายๆ กิจกรรมในชีวิตประจำวันไปทำลายชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้โลกถูกห่อหุ้มด้วยภาวะเรือนกระจก และอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นทุกปี ดังนั้นเราสามารถเริ่มต้นที่ตัวเองด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันหลายๆอย่าง แค่พยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตไปทีละเล็กทีละน้อยให้สอดคล้องกับการวิธีการลดโลกร้อนทำให้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันปกติ หากเราช่วยกันคนละไม้คนละมือทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เชื่อได้เลยว่าจะสามารถบรรเทาภาวะโลกร้อนได้ไม่มากก็น้อย ที่สำคัญวาระระดับโลกแบบนี้ ถ้าเราทำคนเดียวจะไม่อาจเห็นผลได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าหากบอกต่อคนรอบข้างและช่วยปลูกฝังสมาชิกเด็กๆในบ้านโลกของเราจะสามารถกลับสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนจากการร่วมไม้ร่วมมือกัน 1. ลดการใช้พลังงาน การใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง ใช้แบบไม่รู้คุณค่า ก็เป็นหนทางที่ทำลายโลกและสิ่งแวดล้อมไม่น้อยเลย กว่าจะได้มาซึ่งพลังงานแต่ละอย่างให้เราได้ใช้งานอย่างสุขสบาย เราต้องแลกทรัพยากรธรรมชาติไปตั้งเท่าไรแรกๆก็คงไม่เดือดร้อนแต่พอทรัพยากรเริ่มขาดแคลนเริ่มเสื่อมโทรมจนไม่เหลืออะไรดีๆให้ใช้นั่นแหละถึงได้รู้ว่าหายนะกำลังมาเยือนดังนั้นเรื่องของการลดใช้พลังงานใช้เท่าที่จำเป็นไม่เพียงแต่ช่วยลดโลกร้อนเท่านั้นแต่ยังช่วยลดรายจ่ายค่าพลังงานต่างๆรายเดือนด้วย แค่ปิดการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ไม่ได้ใช้งานก็ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ไปมากโขหรือหันไปออกกำลังกายเล็กๆด้วยการใช้บันไดแทนลิฟต์เมื่อไม่ได้ขึ้นสูงชั้นก็ประหยัดไฟและพลังงานแล้ว 2. ลดการใช้พาหนะส่วนตัว แน่นอนว่าการเดินทางด้วยยานพาหนะส่วนตัวเป็นการเดินทางที่ทั้งสะดวกและสบายที่สุด มันเป็นการเดินทางที่เรามีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ในการเดินทาง ไม่ต้องรอ ไม่ต้องแย่งชิง ไม่ต้องเบียดเสียดกับใคร แต่ยานพาหนะที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงปลดปล่อยก๊าซพิษออกมาปริมาณมหาศาล ซึ่งสุดท้ายก๊าซเหล่านี้ก็กลายมาเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนั่นเอง ดังนั้นในวันที่สบายๆ ไม่ได้รีบร้อนหรืออยากสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่แตกต่าง ลองเปลี่ยนมาเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ หรือระบบขนส่งมวลชนต่างๆก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซพิษได้ไม่น้อยเลยและจะพบว่าในบางครั้งมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด 3. ลดการสร้างขยะโดยเฉพาะพลาสติกขึ้นชื่อว่าขยะธรรมชาติของมันก็ไม่น่าพิสมัยแล้วแล้วทำไมบางคนถึงชอบสร้างขยะให้กับโลกใบนี้อยู่เรื่อยเลยหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งมันสามารถใช้ซ้ำได้อีกหลายครั้งโดยเฉพาะพวกขยะพลาสติกมันเป็นวัสดุที่ย่อยสลายยากเผาทำลายก็ก่อให้เกิดสารพิษที่เป็นมลพิษทางอากาศอีกที่สำคัญด้วยปริมาณที่มันมากมายจนแทบล้นโลกกำจัดก็ยากแถมยังทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางทำให้สัตว์โลกมากมายได้รับผลกระทบจากขยะที่เราขยันใช้แล้วทิ้งไปตั้งไม่รู้กี่ชีวิตแล้วสำหรับวิธีลดการสร้างขยะก็ง่ายมากอะไรที่มันเก่ามันเสียหากยังซ่อมแซมได้หรือปรับเปลี่ยนสภาพได้ก็อย่าเพิ่งทิ้งพลาสติกต่างๆก็ลดการใช้ลงบ้างปฏิเสธหรือใช้กระเป๋าผ้าแทนก็ดี 4. ลดการบริโภคเนื้อสัตว์และการกินทิ้งกินขว้างอาหารหนึ่งในเรื่องที่ใกล้ตัวมากจนเราไม่ทันได้คิดว่ามีส่วนทำให้โลกร้อนได้เช่นกันเพราะกระบวนการผลิตอาหารแทบจะทุกขั้นตอนล้วนมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาทั้งการทำเกษตรกรรมการทำปศุสัตว์ขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการทำถึง2 ใน 3ของการทำการเกษตรทั้งหมดทำให้เกิดการเผาทำลายป่าเพื่อนำพื้นที่ดังกล่าวมาเลี้ยงสัตว์ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึง1 ใน 4ของปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่ถูกปล่อยออกมานอกจากนี้การทำปศุสัตว์ยังก่อให้เกิดก๊าซมีเทนจำนวนมหาศาลด้วยขั้นตอนการปรุงสุกก็ต้องใช้พลังงานพวกขยะเศษอาหารก็หมักหมมเป็นก๊าซพิษดังนั้นลดการบริโภคเนื้อสัตว์ลงและหันไปบริโภคพืชผักจึงช่วยลดโลกร้อนได้ 5. เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกวิธีง่ายๆที่เราพอจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเพื่อช่วยโลกได้ก็คือการเป็นคนพิถีพิถันช่างเลือกให้มากขึ้นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดเพราะมันเท่ากับทำร้ายโลกน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นแค่เราแต่ละคนช่วยกันเพิ่มความใส่ใจต่อโลกและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นอีกนิดก็จะช่วยให้อะไรอะไรพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนเช่นเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้บรรจุภัณฑ์หรือหีบห่อที่ย่อยสลายง่ายหรือชนิดที่สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ใช้ซ้ำนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นเพื่อใช้ประโยชน์ได้เป็นต้นรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เน้นมาจากธรรมชาติเพื่อไม่ให้มีสารแปลกปลอมตกค้างหลังการใช้งานปลอดภัยต่อโลกและตัวของเราเอง